บึงกาฬ
อ๋อมาดูกันหลายที่
มาก็ทางนี้คุณไม่ต้องลุก
อะ
มาก็ทางนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
มาคนละที่
มาคนละที่แล้วมาเจอกันตรงนี้ค่ะ
ไอ้นกเอาโทรศัพท์ไป
เออ
ไปไปไป
ถ้ามันนั่งเนี่ยจะต้อง
คุยกับ ผู้ใหญ่
นี่
ต้องไปตรงนู้นถ่ายรูป
ดูนะต้นตำรับ
ค่ะ
ที่เนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ เดี๋ยวบรรยายสองรอบสิค่ะถ้างั้นเดี๋ยวมารถตู้กี่ตู้ก็บรรยายอีกรอบพอดีหนูล่วงหน้ามาก่อน
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะกล่าวอันนู้นเขาคนเก่า
จ้ะ
คนเนี้ย เมื่อเกือบเกือบ
คนบุกเบิกใช่ไหมคะ
นานแล้วเกินแล้ว เมื่อก่อนเป็นศูนย์เรียนรู้นานอยู่นี่อยู่สงขลา
นานถึงหกสิบปียังคะ เอ่อโอ้เดี๋ยวคนบ้านเดียวกับท่านนายกเดี๋ยวต้องมาเจอกันพอดี
เนี่ย
อำเภออะไรคะ
อำเภอนาหม่อมครับ
อ๋อเขานานายกน่าจะนาทวี
เย่ ใกล้ๆกัน
นุชเป็นปลัดอบตที่บึงกำปอง
เออดีดี
ใกล้ๆกันนะ
ใกล้ๆกันค่ะ
ทุกคนเนี่ย
เชียงรายกับสงขลาก็ใกล้กัน
ที่มาเนี่ยหลากหลายที่เนี่ยนะ
ใช่เป็นศูนย์เรียนรู้ดีจริงๆ
ทั่วประเทศ มาคนไหนเก่งแล้วก็กลับ
กลุ่มที่นุชพามาจะเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต
เย่ อืม
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตแล้วก็หัวหน้าส่วนภาคราชการ
ดี น่าจะมาค้างนี่สักคืน
เป็นเป็นแกนผู้นำของแกนหลัก ข้างที่ปามาลี
เฮีย
ค่ะ
ทีหลังมานอนนี่ แล้วไปเที่ยวก็ไปเที่ยวทะเลก็ไปเที่ยวอีก
เป็นโฮมสเตย์ใช่ไหมคะ ไม่เป็นโฮมสเตย์ใช่ไหมคะ
ได้
ใกล้ๆตรงนี้นะที่หรือ
เออ
เนี่ยใช่ไหมคะ
แหลมแม่ที่
เออใช่
บ้านนี้ใช่ไหมรองรับได้กี่คนคะ
ร้อยกว่า
เป็นศาลายาวไปโน่นเลยใช่ไหม
นู่นเลยนู่นมีตั้งสี่ห้าหลัง
ห้องใครห้องมัน
โอ้ดีจังเลยแล้วนี่ให้ตกปลาได้ไหม
ตกได้แต่หามใส่ตาเบ็ด
อ๋อไม่ให้เบ็ด แล้วมันจะทำยังไงอ่ะ ฮะ
ตก
เอา
ตกเล่นๆอ่ะแล้วทางนี้มาทำไมทางเนี้ย
หาร เอาหารเนี่ย ดูศึกษาดู
มาจากไหนนี่
มาจากบึงกาฬ
มากี่คน
บึงกาฬจังหวัดอะไรนะบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ
เดี๋ยวนี้ จังหวัดหนองคาย
อ๋อจังหวัด
หนองคาย
บึง
แต่เดี๋ยวนี้เป็นจังหวัด
บึง จังหวัด
เย่
ก็
จะเอาไปทำ
บึงกาฬใหม่เนี่ย
ถ้างั้นต้องอยู่
ที่โน่นบ้างใช่ไหมคะ
นะมาที่นี่
จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ
เหรอคะ
มาถามผู้ใหญ่ดูดิ
จังหวัดสุดท้าย
เขาจะเรียนรู้ก็เดี๋ยวไอ้นก เอาสมุดมาลงทะเบียนนะแล้วเดี๋ยวจะให้เรียนภาคใหญ่คือพฤศจิกา ตอนนี้ก็ลงทะเบียนลงทะเบียนไว้พอพฤศจิกาก็เอาตีระฆังเป้งก็มาเลยทั่วประเทศ
เออมาคุยกับผู้ใหญ่
อ่ะมานั่งคุย
คุยเลย เดี๋ยวคุยกับเนี่ย
อ้าวดู
ปาด
มาดูซะพอใจแต่ลงทะเบียนไหมซะเดี๋ยวก็จะลงทะเบียนบ้านเลขที่เท่าไหร่โทรศัพท์เบอร์เท่าไหร่
ค่ะ
พอถึงวันที่ผมจะเปิดฝึกอบรม เพราะถ้าเดินตรงนี้ไม่ได้อะไรเพียงแต่ทำหูทำตาแค่นั้นเอง แต่จะเรียนรู้มันต้องมาอยู่ สี่คืนห้าวัน
เป็นเป็นเป็นชื่อที่ดึงดูดใจคนเนาะสองสลึง
คิดอะไรอยู่
อ๋อนั่นน่ะสิ
ไม่เต็มบาท
หนูก็ไม่มีด้วยสิสองสลึงหนูอะ
เออว่าผู้ใหญ่บ้านไม่เต็มบาทก็
เดี๋ยวเจอนายกหนูก็ล้นบาทแล้ว
นี่เกินบาทอีก
เกินอีก
เมื่อก่อนสร้างที่เนี่ยมาทั้งหมดไม่ยี่สิบปี แล้วมาทำตรงเนี้ยที่สำเร็จได้ประมาณสักสิบปีห้าสิบห้าสิบไร่
กี่ไร่คะตา หนูเรียกตานี่ไม่แก่ไปเนาะ
ห้าสิบไร่
โอ้
แล้วเอกเนี่ยเขาอยู่สงขลาแต่เขามาทำธุรกิจอยู่ที่ระยอง
อืม อ๋อ ชื่อเอกใช่ไหมคะ
ครับ
ช่วงนั้นผมเปิดศูนย์เรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า
เอกก็ก็เข้ามามาลองดูที่พอมาลองดูก็ได้ความรู้จากที่เนี่ยเต็ม
อ่า
เต็มไปก็แล้วกันนะเรียกว่าคนที่เรียนรู้ที่จะเป็นแบบนี้ยาก คือตั้งใจมาเรียน
เนาะ
เออบางคนก็ตั้งใจมาดูแต่ไม่ตั้งใจมาเรียนคุณจดมาใครมาจากไหนนะมีใครบ้าง
ให้ป้อมป้อม
เอาเบอร์โทร
จดชื่อ จดที่อยู่อบตลูก
เออ
ให้ลูก
แล้วก็เดี๋ยวใครจะ
เดี๋ยวคุณตาเขาเปิดโรงเรียนเราจะได้ส่งเด็กมาเข้าเรียนมั่ง
เออ พฤศจิกานะ
ชื่อแล้วก็เบอร์โทรค่ะ
แล้วไม่เสียตังค์นะ
เดี๋ยวก่อนก่อนวันจะติดต่อกลับ
เรียนฟรีๆ เนี่ยเหมือนเอกก็พามาจากสงขลาหลายคณะ
อ่า
อ้าว แล้วกินอยู่ยังไงล่ะ เรียนฟรี
ก็ ก็กินฟรี
อ้าว
อยากกินอะไรก็หาเอา
หาเอาเอง
<laughs> ปลาก็มี <laughs> ข้าวก็มีเห็นไหม
อ่า
อยากกินปลาโดดตูมมันก็เจอปลานะ
เหรอฮะ ข้าวก็ทำนาเอา ช่วงที่ข้าวยังเกี่ยวไม่ได้ก็อดไปก่อนใช่ไหมคะ <laughs>
<laughs> ใช่
อาจารย์ ลุงผู้ใหญ่แกมีสิบตันค่ะตอนเนี้ย
เหรอคะ
ผมตุนข้าวไว้ไม่ต่ำจากสิบตัน
ขอเป็นลูกสาวสักคนใช่ไหมมีข้าวตั้งสิบคน
ก็รีบมา
ขอเป็นลูกสาวสักคน
<laughs> นี่ก็ลูกสาวเนี่ย
อ่า
นี่อยู่ปราจีน
เหรอคะ
เออเออก็แต่งงานนู่นนู่นก็คนเพชรบุรีเอ้ย คนลาดการบุรี จากกรุงเทพก็มาจาก
อ่า
ลงได้เลยนะคะ
มาทั่วสารทิศ
ได้
เดี๋ยว
อ๋อไม่
กุศล
เดี๋ยวใกล้
เป็นไรครับ
เป็นวิทยาทานนะ
วันแล้วหนูจะ
เอ้ประสงค์จะ
คะ
หนูจะโทรกลับไป
ลง จะเรียนกับผู้ใหญ่แบบ
เอาเบอร์โทรด้วยนะเบอร์โทร
ลงเลยก็ได้
ลง
ได้เป็น
โทรด้วย
ลงไหม
วิทยาทานด้วยเนาะ
แล้วเวลาถึงเวลาพับ นะ
ก็ลงชื่อ
เนี่ยหวานมากเลยคุณตา
แต่ผม
ที่อยู่เบอร์โทรไว้